รักร้ายซ่อนใจ บทนำ คาราเมลเฟปปูชิโน่เพิ่มวิปครีมแก้วหนึ่งค่ะ ตีรณาสั่งเครื่องดื่มแก้วโปรดของตัวเองกับพนักงานร้านกาแฟที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารสำนักงาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท Phoenix International บริษัทซอฟต์แวร์ผู้ผลิตแอปพลิเคชันให้กับองค์กรต่างๆ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย เดิมทีตีรณาสมัครงานที่นี่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายวางแผนและพัฒนา แต่เธอกลับถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในฝ่ายการตลาด ด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายวางแผนและพัฒนายังไม่มีตำแหน่งว่าง แถมทำงานมาได้เกือบเดือนแล้ว นอกจากพิมพ์งาน เดินเอกสาร ส่งจดหมาย บันทึกข้อมูลสถิติ และแบบสอบถามต่างๆลงคอมพิวเตอร์แล้ว เธอก็ยังไม่ได้แสดงฝีมือ หรือแสดงความคิดเห็นอะไรที่ได้ร่ำเรียนมา และสั่งสมอยู่ในสมองน้อยๆ ตลอดสี่ปีเต็มเลยสักอย่าง เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าเธอเป็นเด็กจบใหม่อย่างไรล่ะ และก็ด้วยเหตุนี้ เลยทำให้เธอรู้สึกเหมือนทำงานไปวันๆ ไม่มีอะไรให้สมองได้พัฒนาขึ้นมาบ้างเลยสักนิด ตอนที่ตีรณาเดินถือแก้วกาแฟออกมาจากร้าน เธอก็เจอกับป๊อปปี้ เพื่อนรักที่มาสมัครงานและได้งานในบริษัทเดียวกัน แต่ว่าคนละฝ่าย เธออยู่ฝ่ายการตลาด แต่ป๊อปปี้อยู่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ซึ่งดูแลเรื่องการฝึกอบรม Morning จ้าตีรณาเพื่อนรัก ป๊อปปี้หรือปองชัย เพื่อนชายหัวใจสาวของเธอส่งเสียงทักทาย แล้วเดินตรงเข้ามาหา ก่อนทั้งคู่จะเดินเข้าไปในลิฟต์พร้อมกัน แต่เพราะภายในห้องโดยสารไม่ได้มีแค่พวกเธอสองคน ดังนั้นถ้อยคำทักทายตามประสาเพื่อนสนิทสนิทที่มักจะใช้กันเป็นประจำ เลยต้องเก็บงำเอาไว้ก่อน กระทั่งทั้งสองคนมาถึงชั้นที่เป็นที่ตั้งของบริษัท ซึ่งกินพื้นที่ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบห้า ถึงชั้น สามสิบ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลของปองชัยอยู่ชั้น ยี่สิบห้า ส่วนฝ่ายการตลาดกับฝ่ายวางแผนและพัฒนาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด ส่วนชั้น สามสิบ ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของอาคารแห่งนี้ เป็นที่สิงสถิตของฝ่ายบริหาร ตีรณาเห็นว่ายังเหลือเวลาอยู่อีกเกือบครึ่งชั่วโมง กว่าจะถึงเวลาเข้างาน พอมาถึงชั้น ยี่สิบห้า เธอก็เลยออกจากลิฟต์ แล้วตามเพื่อนไปเม้าท์มอยกันที่มุมกาแฟ ป๊อป ที่ฝ่ายบุคคลมีตำแหน่งว่างไหม ฉันอยากย้ายมาทำงานกับแก ตีรณาเอ่ยถาม ขณะวางแก้วกาแฟที่ถือมาไว้บนโต๊ะติดผนังกระจก ซึ่งมองออกไปเห็นวิวด้านนอก ก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้บาร์ตัวหนึ่ง ทำงานอยู่ฝ่ายการตลาด วันๆ ฉันได้แต่ส่งอีเมล แล้วก็พิมพ์งานจนนิ้วจะหงิกอยู่แล้ว น่าเบื่อชะมัด คนมีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดแต่ทำงานเหมือนเป็นแค่เจ้าหน้าที่ธุรการที่วันๆจมปลักอยู่กับกองเอกสารบนกระปอดกระแปด แหมแก เพิ่งจะทำงานได้แค่เดือนเดียวอ่ะทนทนเอาหน่อยนะเดี๋ยวก็มีโอกาสได้แสดงศักยภาพเองนั่นแหละ แต่ตอนนี้ฉันกำลังไฟแรงวันๆได้แต่ทำงานที่ไม่ต้องใช้สมองมีหวังสมองฝ่อหมด ปองชัยวางแก้วชากุหลาบหอมกรุ่นที่พกมาจากบ้านแล้วมาเอาน้ำร้อนที่ออฟฟิศไว้บนโต๊ะก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้ตัวข้างๆเออจริงด้วย เมื่อวานเนี้ยฉันได้ยินพี่แอ๋วผู้จัดการฝ่ายบุคคลบอกว่ากำลังหาเลขาให้ที่ปรึกษาของฝ่ายวางแผนและพัฒนาที่ทางบริษัทแม่ส่งมา แกสนใจไหมอะถ้าสนใจเดี๋ยวฉันจะได้ลองเสนอชื่อแกขึ้นไป ที่ปรึกษาของฝ่ายวางแผนหรอเอาดิ เอาวะ ถึงไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวางแผนและพัฒนาตามที่หวังไว้ตั้งแต่แรก แต่ได้เป็นเลขาของที่ปรึกษาก็ยังดี เพราะอย่างน้อยๆเป็นเลขานุการเธอก็คงจะได้ใช้สมองบ้างแหละว่าแต่ตำแหน่งนี้จะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะเห็นว่าที่ปรึกษาคนนี้เขาไม่ได้เป็นที่ปรึกษาประจำน่าจะเข้าบริษัทแค่เดือนละสองสามครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการเลขาก็ได้พี่แอ๋วเขาแค่เตรียมคนเผื่อไว้ก่อนเฉยๆอะแล้วที่สำคัญถึงเขาจะเอาเลขาแต่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะเอาแก นี่ มาองมาเอาอะไรพูดจาน่าเกลียดเออว่าแต่ท่านที่ปรึกษาที่ว่านั่นน่ะคนไทยหรือว่าสายฝอ แกก็รู้ว่าภาษาอังกฤษฉันไม่ค่อยแข็งแรงถ้าเป็นสายฝอฉันจะได้เตรียมตัวให้พร้อม เวลาสัมภาษณ์จะได้ไม่ตื่นเต้น ได้ยินว่าเป็นคนไทยนี่แหละแต่เคยทำงานอยู่บริษัทแม่ที่ซานฟราน ปองชัยจีบปากจีบคอพูด ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ฉันมีเซนส์ว่าต้องหล่อแน่ๆ ขอให้หล่อจริงเหอะ เผื่อฉันมีวาสนาได้เป็นเลขาของเขาขึ้นมาจริงๆจะได้ทำงานไปมองหน้าคนหล่อไปแค่คิดก็มีความสุขแล้ว ไม่เพียงแค่พูดเปล่าแต่สาวเจ้ายังทำท่าทางเคลิบเคลิ้มอีกด้วย ทว่ากำลังฝันหวานอยู่แท้ๆ จู่ๆนางเพื่อนใจร้ายก็ดับฝันเธอเสียอย่างนั้นนี่ หล่อนอย่ามาเพ้อเจ้อหล่อนนะมีผัวแล้วช่วยสำเนียกตัวเองด้วยอย่ะ ตีรณาหันไปค้อนเพื่อนขวับ ฉันก็ไม่ได้จะเอาท่านที่ปรึกษามาเป็นผัวใหม่ซะหน่อย แล้วเผลอๆเขาไม่มีแล้วหรือเปล่าเธอ ที่พูดน่ะแค่อยากมีเจ้านายหล่อเวลาทำงานจะได้รู้สึกเจริญหูเจริญตาจิตใจกระชุ่มกระชวยหน่อยก็แค่นั้น แหม ผัวหล่อนก็หล่อออกจากขนาดนั้นยังไม่เจริญหูเจริญตาจิตใจกระชุ่มกระชวยพออีกหรือไงยะ ตีรณาเบะปากตั้งแต่แต่งงานฉันเพิ่งได้เจอหน้าเขาแค่ไม่กี่ครั้งอย่าว่าแต่ได้มองหน้าหล่อๆของเขาเพื่อความเจริญหูเจริญตาหรือให้จิตใจกระชุ่มกระชวยเลย แค่คุยกันเดือนหนึ่งยังไม่ถึงห้าประโยคด้วยซ้ำ อะไรกัน อย่าบอกนะ ว่าแต่งงานกันมาเกือบจะสองเดือน แกยังไม่ได้กินผัวเลยสักครั้ง ก็เออดิ แล้วก็อย่าว่าแต่ได้กินเลย แค่ขนหน้าแข้งเขา ฉันยังไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำ ตีรณาตอบอย่างใส่อารมณ์เล็กน้อย ก่อนจะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา ครั้นพอเห็นว่าใกล้เวลาเข้างานแล้วก็ลุกขึ้น ฉันไม่ทำงานละ แกอย่าลืมส่งรายละเอียดการสมัครเลขา ท่านที่ปรึกษาให้ฉันด้วยล่ะ เผื่อบางทีถ้าเขาหล่อ รวย โสด ฉันจะได้หาผัวใหม่ แหม พอลับหลังผัวทำเป็นปากดีนะยะ